นี่ไงแหมแหมแหม
กูจำมึงได้แล้ว
ได้แล้วไอ้คนบ้ากามมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้คนนิสัยไม่ดีทำตัวแบบนี้ได้ไงนี่ฮะฉันน่ะจำแกได้เลยนะว่าแกน่ะจะมาปล้ำฉันโอ้ยดูสิเมื่อสักครู่นี้ฉันจำได้แม่เลยว่าแกรูปร่างยังไงต่อให้แกหันหลังนะฉันก็จำแกได้แกใส่ชุดสีนี้นั่นแหละและแกก็มาด้วยกันสองคนฉันจำได้แม่เลยว่าแกน่ะเป็นรูปร่างลักษณะหน้าตายังไงแล้วดูสิโอ้ แต่งหน้าแต่งตาแล้วโอ้ใช่สิคนเดียวกันฉันจำได้แกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะแกทำแบบนี้ทำไมฮะแกพูดจะมาเดี๋ยวนี้เลยนะบอกให้พูดไง
อะไร เหนื่อยนะน่ะ อุปะ
กบเกินไงกบเกินไง
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยฮะ
อะไรเธอจำอะไรก็เพิ่งเดินมา
ก็เดินมาอย่ามาแก้ตัวเลยฉันจำได้ของกลางก็อยู่ในมือเนี่ย
ใช่
พวกแกทั้งสองคนน่ะจะมาปล้ำพวกฉัน
นิสัยอ่ะนิสัยอ่ะเป็นแบบนี้เหรอฮะเป็นแบบนี้เหรอฮะนี่
ไอ้พวกคืน
อืมบ้ากามจริงๆเลย
เออ คุณครับ
ลูกถ้าแกไม่ยอมรับความจริงฉันจะให้โอกาสพวกแกสองคนเมื่อสักครู่นี้หมัดมวยเนี่ยแกยังสู้ฉันไม่ได้เลยจะเอาสิ ถ้าหากว่าครั้งนี้ แกเอาชนะฉันได้ ฉันจะยอมปล่อยพวกแกทั้งสองคนไปแต่ถ้าหากว่าพวกแก เอาชนะฉันไม่ได้ คอยดู ฉันจะจับพวกแกทั้งสองคนไปส่งทางการให้เข็ดเลย พี่ไปเอาดาบมา
อ่ะ
อะไรจ้ะ
ก็ต้องสู้แล้วล่ะพอเจ๊คนนี้เขาพูดเป็นช่องเป็นฉากเลย ก็ต้องตามเขาบาบาท
เอาไป หยิบดาบขึ้นมา
ไม่สู้แล้วเสียเชิงชายสู้ไปเถอะ
นี่ไม่ต้องมาทำเป็นงง
สู้เหรอ
สู้
ให้รู้กันไปเลย
ตามน้ำไปก่อน
แก
อ่ะอ่ะ
ไม่รู้
ระวังตัวฝ่าบาท
จะหาว่าเอาเปรียบ
เบาไม้เบามือหน่อยเจ๊
เฮ้ย
เฮ้ยนะ
เฮ้ยใจ
จับตัวแล้ว
จับตัวมันจับตัว อีบอกว่าจับตัวมัน
พี่ไปจัดการ
จับตัวมันจับมัน
พวกแกแพ้แล้วเอาล่ะพี่ฉันว่าจับพวกมันทั้งสองคนเนี่ยไปส่งทางการเลย
เฮ้ยฟองจันทร์
เร็ว
จะส่งทางการได้ไงนี่มืดค่ำป่านนี้แล้วทางการปิดหมดแล้ว
เออถ้างั้นก็ จับไปขึ้นทางด่วนได้ไหม
ฮะ
มันยังไม่ปิดอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
โอ้ย
เอาไงดีอะทีเนี้ย
เอองั้นก็เอาสองคนนี้ไปไว้ที่บ้านก็แล้วกัน
ว้าย ไม่ได้เลยนะปองจัน
ทำไม
อะไรฟองกันอะไรพูด อะไรพูดอะไร
เขาชื่อปองจัน
เอามันก็พูดให้ซัดดิ หายที่จะไปกัดฟองกัน
ปองจันจะจับตัวพวกมันสองคนไปที่บ้านเรานะ ถ้าหากว่าพาพวกมันสองคนไป มันจำบ้านเราได้
กูอยู่
ถ้าหากว่า มันออกจากคุกมา มันจำบ้านเราได้มันจะไปข่มขืนพวกเรานะ
นี่กูถามจริงนะพากูสองคนไปที่บ้านจะลุมแดกกูไหมเนี่ย กูอย่างหน้ามึงแล้วอ่ะ
ไอ้ยังว่าขีดประเด็นเลย
มาด้วยกัน
เดี๋ยวว่าแต่ กูก็กลัวว่ะ
จับตัวมัน
เอองั้นก็เอางี้ฉันว่าก็ใช้ผ้าพวกมันเนี่ยปิดตาแล้วกันคงจำทางทางกลับบ้านไม่ได้แล้ว
จะไปจะไปทางอะไรแล้ว กูไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ
เร็วปิด
ปิดตาพวกมันปิดตาพวกมัน
ปิดเลยนะปิดให้สนิทเลยนะ
ได้รู้
อย่าให้เห็นนะอยู่เฉยๆฉันมีมีดนะแกอย่าขยับตัวนะ
จ้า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 รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วยอมแล้ว
ฮะ
ปิดเลย
นี่เธอจะพาฉันไปไหนเนี่ย
สองนิ้วเหรอ
ปัจจัยยังไงดี ฮะ
ไปพี่เอากลับบ้านไปเร็ว
ยังไง
ไปก่อน
ไป
เดี๋ยวเจ๊
จ้าจ้ารู้แล้วรู้แล้วจ้า
เจ๊ใจเย็นเจ๊